ทายคำลงท้ายสระโอนะคะ
ค่ะ
สีเหลือง
Yellow
เวอร์ยายแปลได้จ้า
Yellow มาตำ
มีด
อิโต้ค่ะ
ได้ค่ะ อาหาร
ฮะ
อาหาร
ฮัลโหลค่ะ
ถูกต้องค่ะ มาเป็นคู่อะค่ะ
ฮะ
มาเป็นคู่ กินได้ เจอตอนเช้าเช้า
ปลาต้องกู
ถูกต้องค่ะ
โอ้
ไซส์ใหญ่
ว่าได้กินน่ะ
ฮะ
ไซส์ใหญ่
โตโต้
ไซส์ใหญ่
จัมโบ้
ถูกต้องค่ะ
ไงโตโต้พี่พ่ออีแม่เอ้ยมาแล้วเด้อค่ะมาแล้วมาแล้ว
ใหญ่สุดใหญ่สุด
ไงสุดโตโต้
จักแสดง6 ฟุตได้ติแม่ใหญ่สุด
จ้ะ 6 ฟุตหรือ18 ฟุตบุ เอามันใหญ่สุดพุ่นละ
เอาละเอาละเรียนเอาละ
ต่อนะคะ ผลไม้
แตงโม
ได้ค่ะ
เติง แตงโม
ตื่นไป
ตื่นแล้ว
โอเค
นั่งสมาธิ
พุทโธ
ถูกต้องค่ะ แขนขาลีบเป็นโรคอะค่ะ
โปลิโอ
ถูกต้องค่ะ
เอา ก็ไปได้เร็วแท้ พอเห็นต้องแขนขาลีบมันอยู่น้ำหนาเวทีรถแห่มันบ่เห็นแต่มันเต้น
มันเป็นหยังมันเป็นหยัง
ต่อนะคะ
ค่ะ
เพลง
เพลง
ค่ะ หยังเพลงหยัง อาคิดค่ะ
โอ้ สาวบางโพ สาวบางโพนั่นก็จริงๆแต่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 
ป้าดเจ้าก็ขึ้นได้วะ
เว้ยอย่าเป็นค่อยคิดว่าพ่อค่อยคิดว่าพ่อว่าไงนะอุ้ยสมองค่อย
คอยตกใจแล้วคอยขึ้นไปก็บ่เป็น
ค่อยสลบไปข้าวหนึ่ง
มัน
ต่อนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
สัตว์ที่มีกระเป๋า
จิงโจ้
ถูกต้องค่ะ
อะไรตัดตัดโอ้บางโพไปแล้ว
จ้า
อารมณ์เสีย
โมโห
ถูกต้องค่ะ แล้วถ้าคนอีสานอารมณ์เสียล่ะคะ
ปฏิโท
ถูกต้องค่ะ
ออดมาได้ก็เรียน
ปฏิโทปฏิโท
ปฏิโทปฏิโท
เสก
โรโซ
ถูกต้องค่ะว้าวเรียนได้เสย
ว้า ขอจักเพลงดูลูกพี่
เสกโรโซ
ต่อนะคะ
ค่ะ
ตาสัญลักษณ์เขาเรียกว่า ถูกต้องค่ะ
โลโก้
โอ้ สัตว์กินเนื้อ
สิงโต
ให้ด้วยกันจ้า
จบด้วยกัน
มาเอามามาเอาโจ๊กไปใส่เดี๋ยวนี้
หาหูจกกับพ่อ มา
เรียนเจ้าได้ยัง
เหลียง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 มาเหลี
ชมพูกับเหลืองโอเค
โอ้ได้อยู่ไว้เรียนเฮาโอเคเลยค่ะ
ยงมาได้จ้ะ
ต่อนะคะ
ค่ะ
หวานเย็น
ดิโด
ดิโด
ให้ด้วยกันค่ะ
เอา
ได้ด้วยกัน <laughs> จกด้วยกัน
แล้วไปกินอยู่วังเว้นน้ำกัน กินยังบ่กินแก้วบ่มีมาข่อยกินดีโด
จกด้วยกันเธอ จกดีกัน
ว้า
โอ้ยสีส้มข่อยก็ได้อยู่เธอได้
วยายเลี่ยนได้ ยายแปรไม่ม
ว้าย ไม่
เธอไม่
า
มาค่ะ
ได้
ต่อนะคะ
ค่ะ
บอล
คาสิโน
50
ยายแปรค่ะยายเลี่ยนไม่มีโนเลยค่ะ
คาสิ
ไม่
คาสิ
คาสิ ของยายเรียนคาสิ
โอ้เขียวอันสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เสียงโทรศัพท์
ฮัลโหล
ถูกต้องยายเลี่ยนได้แล้วค่ะป้าดมันคือไม่แต่ว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นี่
ค่ะ อยู่ใส่ละ
ไม่ต้องห่วงค่ะ
สีแดงมาแล้ว
โอเค มาเรามาลุ้น
ไม่ต้องห่วง
ค่ะค่ะ
รางวัลกันเลยเดา
ค่ะ
ไปค่ะ
เดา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 
เด
ไปจิ้ม
เดา
วตับสาว
กันนะจ๊ะเธ
เดาเดาเดา
บางโพนั้นโก้
อ
เดาเดา
จริงๆตะลับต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 ับ
ตับ
โอ้ย
มาค่ะ
ชมพูค่ะ
อุ๊บ
ส้มค่ะ
โอ้หาเลี้ยนหา
50
ส้มจ้า20 บาทจ้า20มาแล้ว
20 มาเลี้ยงจ้ายายเลี่ยน
เหลียง
โอเคยายแป้
มึงนี่
เหลืออะไรคะ
100จ้า
โอ้ยได้บ่น้อค่ะ
ยายแป้เขียวใช่ไหม มายายเบี้ยนมายายเลี่ยนเราหันหน้ามาลุ้นค่ะยายเลี่ยนเขาจะได้500หรือเปล่ายายแป้หา
จิ้มเลยค่ะจิ้มเลยค่ะ ได้อะไรคะ 5เหรอ
100 บาทค่ะ
ร้อยเดียว
อุ้ยมันเป็น500ว้าย
<laughs>